ฮัลโหล สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีค่ะมาพบกับคิกามิไอเกิลอีกครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับปีศาจตัวจิ๋วของฉันเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาลองดูกันนะคะว่าไปถึงไหนแล้ว ถ้าเสียงดังไปต้องขอโทษด้วยนะคะ ว้าว 5 3 5 2 5 1เร็วๆหน่อยสิ งั้นก็ขอหยุดเวลานะคะเผื่อจะได้ทุกคนอาจจะเบื่อ เนาะ ก็จากใน part ที่แล้วนะคะที่บอกไปว่า อาจจะหยุดอัพนานหน่อยนะคะ ก็ ไม่ได้นานเท่าไหร่หรอก ท้องร้อง <laughs> อยากรู้จังว่าถ้ามันโตแล้วมันจะเป็นยังไง จะหล่อเหมือนซียูหรือเหมือนเจ้าชายหมี่เกี๊ยวเนาะ <laughs> ลืมบอกไปใครดูชายสี่หมี่เกี๊ยวบ้าง เนอะมูนเลิฟเวอร์ข้ามมิติลิขิตสวรรค์ ตอนนี้อยากรู้มากเลยชายแปดหรือชายสี่เป็นพระเอก ภายในเกมนี้นะคะต้องใช้ความอดทนมากเลยกว่าที่จะเลี้ยง น้องเซนให้โตนะคะ เฮ้ลองตั้งชื่อจะได้ผูกพันเยอะๆเงา ใกล้จะเต็มแล้วอ่ะ94แล้ว94 94เร็วๆสิ อะไรก็ได้โผล่มาหน่อย เนี่ยพอมันใกล้จะเต็มมันก็จะไม่ค่อยมี ที่แชร์ภายในอันนี้เพื่อให้เกิด bonus stage ไม่ได้เพราะว่านี่ไม่ใช่โทรศัพท์เรานะจ๊ะเพราะว่าจริงๆแล้วเราจะกลายเปลี่ยนเป็นโน้ตบุ๊กในเดือนมีนาเมษาค่ะ แล้วก็เลยใช้โทรศัพท์พ่ออัดไปก่อน เนาะ เหลืออีกสองเร็วๆได้แล้วมาดูกันเลยค่ะ โตแล้วโตแล้วโตแล้วเย่เย่ ฮะ วาดรูปผมกับเด็กคนนั้นด้วยล่ะ จุด จุดจุด เธอดูรูปที่ผมวาดให้แล้วก็ยิ้มออกมา พอเด็กคนนั้นดูมีความสุขแล้ว ผมเองก็เริ่มรู้สึกมีความสุขตามไปด้วยเลยล่ะ พอพับเอากระดาษมาฉีกเล่น แล้วก็โดนโกรธซะงั้น พอเล่นสนุกเสร็จ ท้องก็เริ่มร้องซะแล้ว เวลาแห่งอาหารที่เราคอยมาแล้ว ไม้จิ้มฟันที่ใช้กินข้าว พอผมถือแล้วเหมือนกับอาวุธเลย เท่สุดๆอ๋อ ใช่เหรอ เขียนไม่ได้เลย น่ารัก โอ้ยตั้ง530แล้วใครจะไปเต้นไหววะ ก็สำหรับ part นี้นะก็ขอจบไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย